ทำความรู้จักกันเร็ว
ตัวนี้ซื้อมาที่หลังไม่ค่อยได้ยังไม่ค่อยได้
หมาแมวอยู่
ไม่กัด
เอามาที่บ้านน้อย
ใส่กล่องได้ละเตรียมกลับบ้าน
คือมันแบบใครไปจับอะไรมันแล้วมันเจ็บมันจะกัด
ไปเลย
ไปไหน
บายเมสซี่
สำรวจ
สวยมากเลยอ่ะ
ตอนโตมันลายมันจะเข้มกว่านี้อีก มดละ
เอาละหมามา
บายบาย แม่อาบน้ำให้มันด้วยนะที่นอนเปลี่ยนใหม่ดีกว่า เน่าแล้ว
เพิ่งเคยซูมครั้งแรก
เฮ้ยมันไม่กัดมันไม่กัดมันจะไปหามันจะไปหาแมว
เอามากัดกันเร็ว
ผิวมันชมพูอ่ะ
ใช่ผิวชมพูมาก
เฮ้ยมันโผล่มาแล้ว โผล่มาดู
โอ้ยน่า เป็นหนูที่น่ากลัว
หนังดี
ดีไม่เลี้ยงหนูบ้าน ไม่ชอบเลย
เอาไปตัดขน
โอ้มันน่ารักจังเลย ใช่ไหมลูกโอ้มันน่ารัก
น่ารัก
มันแน่ after
โอ๊ยเหยียบมาตายแล้ว
มันพันอะไรวะแก
เสียงน่ารักเหมือนเสียงนกร้องอะ
ตอนเอามาวันแรกนะตัวเท่าฝ่ามือ
โอ้ยอยากได้ตัวเท่านั้นเนาะ
40 วันเลี้ยงมา8 ปี
นะพี่บอสเอาออกมาได้ละ
ครับ
เดี๋ยวเราจะส่งเขากลับท่าวุ้งนะ
ขอบคุณสมาทานและลีโอ หนูจะเปลี่ยนไปกินสมาทานแล้วค่ะ
คุณเบลจะเข้ามา
หนูจะไปกินอาหาร
จริงเหรอ
รถโรงเรียนพี่รถโรงเรียน
โรงเรียนนะเรา
อยู่โรงเรียนได้ครับพี่ชยาเป็นชัยครับ
พี่บอลแมวไว้นะ
อยุธยาวิทยาลัยครับ
อยู่อยุธยา
มันจะกัดเหรอ
ไม่มันจะไปหา
อยู่นี่ลูก
ฉี่วะ นิวระวังหมา
โรงเรียนก็มาออกันเต็มกล้อง
มันจะเดินวนทำไม
พยายามไม่ใช่อ่ะไม่ไปแล้วด้วย
มันหาแมวอยู่
ระวังไม่มอง
ไอ้นี่ก็ไม่รู้จักหมาแน่เลยเนี่ยเฮ้ย
มันจะสู้
แบง
บ้านติดครับ
มันได้กลิ่น
เน่เน่
อย่าปล่อยนะอย่าปล่อยนะ
น้องให้มันดมดิแบบใกล้ๆ
ไอ้นี่ไม่รู้จักหมาแน่
ไป
แน่เลยว่ะ
เอาส่งคืนได้ละ ถึงเวลาล่ำลากัน
ถึงเวลาล่ำลาแล้ว
เดี๋ยวพี่เป๊กจะอยู่
คนน่ารักอ่ะ
ทำอะไร
มันยืนสองขา
เห็นไหม คิดดูว่า featuring 3สายพันธุ์แมวหมาหนู มาอยู่ในบ้านAF พร้อมกัน
ทำไมเสียงเห่ามัน
เสียงเห่ามัน
เห่าไอ้คนไม่ตื่น
เห่าแก่แล้ว กลัวด้วยแหละกลัวแมวเปล่า
เห่าเหมือนพี่ต้นอ่ะ
ต้นจับ
ต้นไม่เห่าต้นหอน
เดี๋ยวพี่เป๊ก
หมดแล้วใช่ไหมครับ แล้วสุดท้ายนะครับ
อยู่ทางโน้นด้วยเปล่าพี่เป๊กจะอยู่เปล่าหรือพี่เป๊กจะไปเลย
อ๋อ
แต่เดี๋ยวเราจะส่ง
เดี๋ยวกลับ
ผมส่งไปเลยครับ แต่ว่าต้องบอกสุดท้ายก่อนเดี๋ยวเขาจะว่าผมได้นะครับ
ครับ
เขาบอกว่าวิธีนะฮะฟันของหมานะครับ จะขาวสะอาดและจะแข็งแรงได้นะฮะจะมีแคลเซียมและฟอสฟอรัสนะครับสำหรับทั้งน้องหมาน้องแมวเลยนะฮะก็จะมีมีโอและสมาร์ทฮัทตอบโจทย์นี้ได้นะครับ ส่วนแมวนะครับ ถ้าอยากจะให้มีแมวมองนะครับ ตาใสๆตาเพชรนะครับ แมวนี่เลย ถ้าเป็นตาประกายแบบมีเสน่ห์มากๆ จะมีทอรีนช่วยบำรุงดวงตาให้สดใสนะครับ
ครับ
กับมีโอนะครับ มีแมวต้องมีโอนะครับ สมาร์ทฮาร์ทสมองฉับไวหัวใจแข็งแรงนะจ๊ะ
นี่ วันนี้ขอขอบคุณพี่เป๊กเปรมนัสมากครับที่มาพบปะกับน้องๆนะครับ
ขอบคุณมาก ขอบคุณทุกคนนะครับขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกันครับ
แล้วก็เอา น้องหมาน้องแมวน้องหนูมาเซอร์ไพรส์
ใช่ครับ
นักล่าฝันของเรา ครับขอบคุณมากครับพี่เป๊กงั้นพี่เป๊กเอากลับไปด้วยครับทีเดียวอุ้มไป 3 ชนิดเลยครับ
นะ มาใช่ครับ จะไปยังไงหมดเลยครับ
ไปแล้วนะ
ช่วยไหม
ไปยังไง
บ๊ายบาย
ได้ตอนนี้ครับ
แม่อาบน้ำให้หนูด้วยนะมันหัวเนี่ยแหละ
นี่อยู่นี่แล้วครับ
3 อาทิตย์นะเต็มที่กับชีวิตนะ
บ๊ายบายเดี๋ยวจะกลับไปหาที่บ้านนะลูกนะโอ้ย
ตอนนี้อยู่นี่แล้วกันนะครับ
บ๊ายบาย
หายอ่ะ
แม่อาบน้ำให้หนูด้วยนะ
มันคงปีนไป
โอ้ยหนู
เป็นฉี่
โอ้
น่ากลัวมาก
กลับไปหาอีก
เฉพาะหนูนี่อย่าเลยนิว
กี่ทิศไม่รู้
2-3 อาทิตย์ก็เจอกันแล้ว
จบแล้วสำหรับเพชรปาร์ตี้ยังไงขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับ
ผมมากครับ
ตามที่พี่เขียนนะรักกันเข้าไว้แล้วกันนะครับ
พี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ปันปั
bye bye after
น